สาม สี่ ห้า ติดนะเว้ย ติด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  วันนี้เราจะมาบวกฟรานเชสโกตอติบวกห้านะครับ นี่ก็เป็นรอบที่สามแล้วที่ผมจะขึ้นบวกห้า มาดูนะครับว่าเราจะตีติดไม่ติดชน ห้าครั้งพอ เอ้ย สี่ครั้งดีวะ เอาสี่ครั้งพอ เอาไปครับ ไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ติดนะเว้ย ติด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  เย้ เย้ โอ้ย ติดเว้ย ติดแล้วเว้ย โอ้โห กว่าจะติด แม่งเอ้ย แม่งย้อย ขอบคุณที่รับชมครับ ชอบก็กดฝากกดไลค์บวก Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ